คือชอบความอุยของหัวคิ้วตรงนี้มาก เพราะว่ามาสคาร่าเขาหัวเล็กมาก แล้วก็ปัดขึ้นปุ๊บเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ NanaSarina นะคะ วันนี้นะคะนานาก็จะมาพูดถึงเรื่องคิ้วค่ะ และคิ้วนะคะ ก็เปรียบเสมือนมงกุฎของหน้าเรานะคะ สังเกตว่าถ้าวันไหนเราเขียนคิ้วสวยเนี่ย เราก็จะแต่งหน้าสวยไปด้วย เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ เฮ้ยวันนี้สวยจังเลยคิ้วฉันสวย ฉันแต่งหน้าสวย มงลงแอนนาเสือทันที แต่ถ้าวันไหนเราเขียนคิ้วบ้งเรารู้สึกว่ากรีดอายไลเนอร์ก็ไม่ได้ contour ก็มันไม่เข้ากันกับหน้าเราเลย มันจะไปแบบทุกๆ step อะไม่มีความมั่นใจวันนี้ฉันแต่งหน้ารู้สึกอืมคิ้วบ้งอะไรก็บ้ง แล้ววันนี้นะคะนานาก็จะมารีวิวดินสอเขียนคิ้วของเจ้าแม่แห่งวงการคิ้วปังเมืองไทยนะคะ เป็นใครไม่ได้เลยคือน้องฉัตรนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Browit ค่ะ นี่นะคะนานาไปซื้อมาที่วัตสันนะคะ ก็เห็นแล้วก็อู้ ถ้าเป็นของน้องฉัตรนี่ก็มั่นใจเรื่องคิ้วนะคะ ก็เลยสอยมาหนึ่งอัน เขาก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมาสคาร่าคิ้วตั้งคิ้วฟูแบบนี้ หัวเล็กๆนะคะ มันเวอร์มากแก่ แล้วเดี๋ยวนานาก็จะมารีวิวแล้วก็สอนวิธีการเขียนคิ้ว ใช้แค่ Browit แท่งนี้เพียงแท่งเดียวเท่านั้น จะเป็นยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้นานาก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นสภาพคิ้วของนานานะคะ ก็คือมีคิ้วแหว่งด้วยแล้วก็ขนคิ้วขึ้นไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ใช้ฝั่งดินสอเขียนคิ้วนะคะ หมุนๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็วาดจากใต้ท้องคิ้วไปถึงสุดหางคิ้วค่ะแล้วก็ค่อยๆระบายไล่สีคิ้วนะคะ จากกลางคิ้วไปถึงหางคิ้วค่ะจากนั้นนะคะ ค่อยๆไล่สีให้เสมอกันค่ะ ช่วงบริเวณกลางคิ้ว แล้วก็บริเวณหัวคิ้วค่ะ ช่วงหัวคิ้วนะคะ เราจะสีดำเปิดเหมือนหางและกลางไม่ได้นะคะ เราจะต้องค่อยๆไล่เฉดค่ะ ฮานาก็ใช้วิธีการเขียนขึ้นเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ระหว่างหัวคิ้วแล้วก็ช่วงกลางคิ้วค่ะ มันจะได้มีความ smooth กันนะ จะได้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ต่อไปนะคะ ถึงคิวของฝั่งมาสคาร่าคิ้วแล้วค่ะ หมุนหมุนออกมานะคะ จะสังเกตได้เลยว่าแปรงเขาเนี่ยหัวเล็กมาก เริ่มปัดมาสคาร่าเบาๆบริเวณหัวคิ้วก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆปัดบริเวณกลางคิ้วไปถึงหางคิ้วนะคะ ฮานาก็จะปัดไปตามรูปคิ้วของตัวเองค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันใกล้ๆค่ะ คือชอบความอุยของหัวคิ้วตรงนี้มาก เพราะว่ามาสคาร่าเขาหัวเล็กมาก แล้วก็ปัดขึ้นปุ๊บเลย แล้วก็ไม่เลอะด้วย เพราะมันหัวแปรงเล็กมากนะคะ แต่ว่าขอแอะอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ดินสอเขาหัวมันเป็นหัวใหญ่ค่ะ เป็นหัวแบนๆ ใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ใช่หัวแบบ หนึ่งจุดห้า มิลที่เป็นเราสามารถเขียนเส้นเล็กๆเล็กๆได้ให้เป็นลายเส้นนะคะ เราก็เลยรู้สึกแบบว่าพอเราเขียนไปแล้วมัน มันเกินขอบ แต่ภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเค ชอบ ชอบค่ะ ชอบมาก สวย ได้ลุคคิ้วธรรมชาติมากนะคะ แบบ เฮ้ย เกิดมาคิ้วแบบนี้เลยป่ะ คิ้วสวยอย่างนี้เลยป่ะ อะไรเงี้ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มงลงมาที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคิ้วสวยแล้วก็มั่นหน้า ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นานาด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย